วันนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินี สถานที่ที่ผู้คนมากมายในกรุงเทพมหานครนิยมมาออกกำลังกาย และในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย นั่นก็คือไทเก๊กนั่นเองครับ
ไทเก๊กนี่ เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ70 ปีประมาณนะครับประมาณ70 ปี คนที่จะเรียนไทเก๊กต้องมีฐานะ เพราะต้องไปเชิญปรมาอาจารย์มาจากต่างประเทศ เพราะค่าเดินทางหรือค่าอะไรพวกนี้ต่างๆนี่ค่า ใช้จ่ายนี่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องผู้ที่มีฐานะ ถึงจะสามารถเรียนรู้ได้เรื่องไทเก๊ก นี่ไทเก๊กนี่ก่อนที่จะมาเข้าเมืองไทยนี่ก็มีสำเพ็งเนี่ยสำเพ็งนี่พวกในห้าง ก็รวมขัน เชิญอาจารย์มาสอนที่สำเพ็ง นะแล้วก็ไปสอนต่างๆนี่แต่ต้องปิดประตูสอนนะฮะเพราะไม่เปิดเผยเหตุผลเพราะว่าไม่ต้องการให้คนเห็น อาจารย์เขาก็ห้ามเหมือนกันเพราะถ้าเกิดคุณเอาวิชาไปแล้วเนี่ยเขาก็แบบชนิดว่าเหมือนกับ เขามาขโมยวิชาของเขาเขาจะไม่ให้แต่ต้องเป็นลูกศิษย์เขาเขาถึงจะสอน เพราะฉะนั้นในความเป็นมาของไทเก๊กเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยนี่ประมาณ70 ปีนะฮะ คือตระกูลเหยียงก่อน นะตระกูลเหยียงเข้ามาก่อนนะฮะปัจจุบันนี้ตระกูลเหยียงที่เล่นเนี่ยก็มาก ทีนี้ถามว่าไทเก๊กนี่คือ เริ่มก่อตั้งมาจากที่ไหนก็มาจากเป็นวัฒนธรรมของประเทศจีน มวยชุดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ เหตุผลเพื่อต่อสู้นี่หมายถึงว่า ศิษย์ของลูกศิษย์ของเส้าหลิน เขาอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเขาสู้กับหนุ่มๆไม่ได้ เขาถึงคิดค้นขึ้นมาว่าจะทำไงถึงว่าสามารถจะสู้หนุ่มได้เขาเลยมีโอกาสนะฮะ คนคิดค้นขึ้นมาเองว่าไทเก๊กเนี่ย จะสู้กับหนุ่มได้เนี่ยต้องทำยังไง นะเขาก็คิดค้นขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับการที่สลายแรงของฝ่ายตรงข้าม นะยืมแรงของฝ่ายตรงข้ามนี่ส่งคืนไปให้ฝ่ายตรงข้าม นะนั่นคือมวยไทเก๊ก ต่อมานี่ไทเก๊กพอสร้างขึ้นมานี่คืออาจารย์จังซังฟง เป็นผู้คิดค้นขึ้นมามวยไทเก๊ก นะฮะ ทีนี้ พอต่อมาคนที่ลำเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็อายุยืน นะฮะ ถึงจะมีประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ นะฮะสุขภาพนี่คือมาอะไรก็คือว่าทำให้ของเขาสามารถจะรักษาโรคได้ ป้องกันโรคได้ แล้วป้องกันตัวได้ นั่นคือความเป็นมาของไทเก๊ก
ไทเก็กเป็นศิลปะยุทธที่มีชื่อเสียงของประเทศจีน เชื่อกันว่าปรมาจารย์ผู้ให้กำเนิดไทเก็กคือนักพรตชื่อจางซางฟง ซึ่งไทเก็กนั้นมีชื่อเสียงในราชวงศ์ชิง และภายหลังได้แพร่หลายไปทั่วโลก สำหรับในประเทศไทย ไทเก็กเผยแพร่เข้ามาเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ซึ่งในปัจจุบัน ไทเก็กที่แพร่หลายกันอยู่ทั่วไปนั้น มีอยู่มากมาย หลายสาย หลายตระกูล แม้ท่วงท่าจะแตกต่างกัน แต่ก็อิงมาจากพื้นฐานเดียวกัน และล้วนนับถือท่านจางซางฟงเป็นปรมาจารย์ทั้งสิ้น ไทเก็กคือวิธีปฏิบัติอย่างหนึ่ง ในแง่ที่จะพัฒนาตน โดยฝึกจิตสนใจอยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกาย ซึ่งคล้ายกับการเจริญสติหรือการเดินจงกรมในพุทธศาสนา ไทเก็กเป็นการฝึกออกกำลังกายจากภายใน ที่มีการฝึกแบบอ่อนนุ่ม เชื่องช้า จึงก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งทางจิตและทางกาย สำหรับประโยชน์ทางกายภาพของไทเก็กนั้น ได้มีผู้กล่าวถึงไว้อย่างมากมาย อาทิเช่น ระบบประสาทและสมองจะผ่อนคลายจากความตึงเครียด หัวใจบีบตัวแรง และมีกำลังเพิ่มขึ้น แต่จังหวะการเต้นของหัวใจยังคงสม่ำเสมอ ทำให้มีประโยชน์ต่อผู้ที่เป็นโรคหัวใจ รักษาระบบหมุนเวียนโลหิตได้ดี รักษาสมดุลของร่างกาย ทำให้การเผาผลาญอาหารในร่างกาย และการขับถ่ายของเสียเป็นไปได้ด้วยดี ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกติ นอกจากนั้น ความรู้สึกอันสงบจะช่วยให้กระเพาะอาหารย่อยอาหารได้ดีขึ้น การทำงานของปอดเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งกำลังการขยายตัวของปอด และอัตราการแลกเปลี่ยนแก๊ส กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายทำงานสัมพันธ์กัน และมีสมรรถภาพดี
ไทเก๊กเนี่ยรักษาคนได้ ตามที่ผมมีประสบการณ์รักษาคนไปเยอะ เยอะมากมาก โรคมีกี่โรค โรคความดันโรคเบาหวานโรคปวดหัวโรคกระเพาะโรคไต โรคเกาต์นะโรคไขข้อพวกนี้แทบจะรักษาได้หมดแต่อยู่ที่สม่ำเสมอ ต้องฝึกสม่ำเสมอถามว่าต้องมีการที่ว่าลำเนี่ย มันลำบากไหม มันไม่ง่าย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นมาของไทเก๊กนี่ คือเป็นวัฒนธรรมสรุปแล้วเป็นวัฒนธรรมของประเทศจีนที่ส่งมาถึงปัจจุบันแล้ว ทั่วโลกยอมรับ ว่ามวยไทเก๊กเป็นการออกกำลังกายอันดับหนึ่ง สองคือว่ายน้ำนะ สามคือเดินเร็ว นอกนั้นเนี่ย จะไม่ยื่น ไม่สามารถยืนหยัดไปได้ตลอด นะฮะแต่มีอยู่3ออกกำลังกาย3ประเภทนี้สามารถยืนหยัดได้ไปตลอด 1. ไม่กำหนดอายุ 2. ไม่แยกเพศ 3. ประหยัดที่สุด นะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงว่าการรำไทเก๊กนี่ประหยัดที่สุดมาจากอะไร นะ จะเห็นนะ ผมชุดนี้ผมไปที่ไหนผมก็รำได้ ผมไม่ต้องพกอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น แต่มือเปล่าๆนี่ก็สามารถป้องกันตัวได้ ยกเว้นแต่เอา กระสุนมาผมไม่เอา นะ ใช่ไหมฮะอันนั้นไม่เอาแต่ถ้ามือเปล่าๆเนี่ยยังพอป้องกันตัวได้ แต่อย่าไปเจอพวกสายอาชีพ ถ้าเกิดอาชีพเขาเป็นนักมวยมาพวกนี้ต่างๆเราอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคนธรรมดาเนี่ย นะ มันจะป้องกันตัวได้แน่นอน
ประโยชน์ในการรักษาโรคของไทเก๊กนั้น สำหรับผู้สูงอายุเมื่อฝึกอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยในเรื่องการยืนและการเดินทำให้เวลายืนเดินจะมั่นคง ลดปัจจัยเสี่ยงของปัญหามือเท้าไม่มีแรง เป็นการทำกายบริหารให้กับกระดูก และเป็นการบำรุงระบบประสาทอีกด้วย อีกทั้งผู้ที่มีปัญหาแคลเซียมเกาะกระดูก เวลาตื่นเช้ารู้สึกหลังและไหล่หนักๆ การฝึกไทเก๊กทุกวันจะช่วยให้อาการดีขึ้นได้ นอกจากนั้นการรำได้อย่างต่อเนื่องและผ่อนคลาย จะทำให้ลมหายใจลึกและยาวนานขึ้น ทำให้ถุงลมในปอดทำงานอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ผู้ฝึกที่มีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับปอด เช่น วัณโรค ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ดีขึ้น อีกทั้งยังเกิดผลดีต่อสุขภาพโดยรวม ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร และโรคอาหารไม่ย่อย โรคประเภทวิตกกังวลสูง ปวดหัว นอนไม่หลับ รักษาโรคโลหิตจาง ความดันสูง โรคหัวใจ รักษาโรคทางกระดูก เช่น รูมาติก เหน็บชา เป็นต้น
ก็เล่นมาประมาณ2 ปีกว่า มา เดือน 11 วันที่ 11 เดือน 11 พ.ศ. 55 ค่ะ
2 ปีค่ะ แต่เล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ <laughs> ยังทำงานอยู่
ของพี่ที่แรกเริ่มเลยนะคะ ก็จากเอาที่ว่า อยู่ที่เนี่ยประมาณ3 ปี ก็ประมาณ 3 ปีกว่า
คือก่อนเล่นนี่มันปวดหมดเลยอ่ะ คือปวดบ่า มันต้องไปนวดทุกอาทิตย์อะค่ะ แล้วก็มันปวดแบบเส้นมันตึงหมด ปวดจนคอเคอเนี่ยมันแข็งบ่าแข็งมันคล้ายออฟฟิศซินโดรม แต่ตอนหลังมันเป็นขึ้นตา คือตามันไป drain คือมันว่ามีเลือดข้างตาตอนแรกนึกว่าเป็นโรคตา ก็ไปหาหมอตา เสร็จไปหาหมอตาเสร็จหมอตาบอกว่า มันไม่ใช่โรคตาแล้วล่ะเพราะว่าเส้นเลือดไปคั่งเยอะคือเส้นเลือดมันขึ้นไปเสร็จมันไม่หมุนเวียนอ่ะ มันก็ตาแดงทั้งสองข้าง ตอนนั้นก็เลย ลาออกจากงานเลยบอกไม่ไหวแล้วตาจะบอดเพราะมันเป็นเส้นเลือดมันคั่งหมดเลยแล้วก็เครียดมาก
คือลูกชายนะตัวเองไม่เป็นอะไรเอาลูกชายมาลูกชายอายุ40กว่าแล้วค่ะ เขาเป็นโรคหัวใจ แล้วก็หัวใจล้มเหลวอ่ะน้ำท่วมปอด นอนโรงพยาบาลอยู่เดือนกว่า2 เดือน ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเดินไม่ได้เลยเดิน2 ก้าวแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยมาก แบบว่า เดินไม่ไหวอ่ะก็เลยบอกว่าให้มาออกกำลังกายที่สวนลุม พอมาถึงสวนลุมก็มาเดินก็จะเดินก็ไม่ค่อยไหว ก็มาเจอวงไทเก๊กนี่ค่ะ ก็เลยเข้ามาเล่นกับเขา
อ๋อเข้ามาเล่นเหรอคะก็ตอนแรกสนใจพอดีว่าได้ไปเจอกลุ่มที่เขาอยากจะมีกิจกรรมไทเก๊ก นะคะก็เลยรวมกลุ่มกับเขาเมื่อแรกๆก็ยังเรายังไม่มีความรู้เรื่องไทเก๊กอะไรใช่ไหมคะก็เผอิญว่าในกลุ่มนั้นก็ต้องจะมีกิจกรรมไทเก๊กขึ้นมาใหม่เราก็เลยอยากจะเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มก็คือแรกเริ่มคือเข้ามาแบบนี้ค่ะแล้วก็มีความสนใจพอเข้ามาแล้วเนี่ย เราเหมือนกับเล่นแล้วเราชอบ เพราะว่าไทเก๊กเนี่ยมันไม่ใช่ที่ทราบมาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าง่ายๆตอนแรกเนี่ยเราก็เข้าใจว่าอ๋อเป็นแค่ท่ารำสวยๆมันรู้สึกว่าแหมเป็นสิ่งอะไรที่ยาก ใช่ไหมคะเป็นของจีนน่ะซึ่งวัฒนธรรมแบบมันไม่ใช่ง่ายๆตั้งแต่เด็กเราก็ได้รับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้มาใช่ไหมคะก็เลยพอมีโอกาสเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าชอบ และยิ่งแบบว่า แม้ว่าแรกๆเรายังจะไม่มีเข้าใจอะไรมากใช่ไหมคะ อาจจะรำผิดอาจจะ เขาเรียกว่าเรียนยังไม่เข้าใจตอนนั้นก็เริ่มชอบแล้ว นะคะพอตอนหลังได้มีโอกาสแบบว่ามาเข้ากลุ่มที่มีอาจารย์สอนได้มีความรู้จากที่เราคิดว่าโอ้โหยากมากเลยจะเริ่มยังไงดีก็คล้ายๆพอมีอาจารย์ปุ๊บก็มีบอกให้ทีละช็อตสอนทีละท่าใช่ไหมเราก็ต้องเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนี้ขึ้นมายิ่งเรียนก็มีความรู้สึกว่ายิ่งน่าสนใจ เพราะว่ามันไม่เพียงแต่ว่าเราออกกำลังกาย มันซึมซับเข้าไป ในใจในจิตเพราะว่าต้องใช้สมาธิด้วยไงคะการรำไทเก๊กมันมีหลายๆอย่างฉะนั้นยิ่งรำเราก็ยิ่งรู้สึกว่าชอบสมองเราก็รู้สึกว่าโปร่ง อะไรอย่างนี้ค่ะมีหลายๆอย่างที่เรารำแล้ว จากที่เราเคร่งเครียดในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีการผ่อนคลายนอกจากผ่อนคลายแล้ว
งานก็ต้องหากิจกรรมทำใช่ไหมคะก็เดินเดินมาแถวแถวนี้เห็นเขารำกันก็เลยมาคุยกับเราซื้อ ตอนแรกเราซื้อแนะนำก็อ่ะโอเค ก็ลองมาดูก่อนก็ลองมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเอ๊ะมันต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็มีคนสอน ก็ไปเรื่อยๆตอนแรกๆนี่เป็นคนที่แบบว่า มันเหมือนเหงื่อก็ไม่ขับอ่ะ แล้วเป็นคนคิดมากเครียด นั่งสมาธิก็นั่งแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันตัดความคิดไม่ได้ยังทุกข์อยู่ ทำงานมันก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยเสร็จตอนหลังปุ๊บ มันเหมือนกับว่าเวลา มันเหมือนลำอ่ะเพราะท่าแต่ละท่ามันคือลำปุ๊บจบ จบ มันก็เป็นเหมือนกับที่สมาธิที่เราฝึกมาเมื่อก่อนฝึกสมาธิเขาบอกว่าอ่ะยกมือปุ๊บให้จบกับหลวงพ่อเทียนบอกให้จบเราก็เลยบอกอ๋ออันนี้คือหลักเดียวกันก็คือจบ จบคือหยุดคิดหยุดคิดเราก็เลยบอกอ๋อจริงๆไทเก๊กก็คือการสมาธิเรื่องเดียวกันถ้าหลักธรรมก็คือไอ้กายานุปัสสนาใช่ไหมคะก็บอกอ๋อหยุดคิดจบจบนี่คือจบ พอจบปุ๊บเราก็อันที่หนึ่ง ร่างกายดีขึ้นจากเมื่อก่อนที่เดิน แฟนพาเดินไปไหนๆนี่ก็จะแบบเดิน เมื่อก่อนก็เดินไปเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยแล้วเดินไม่ไหวต้องหยุด เดี๋ยวนี้สบายมาก เดินไปไกลๆก็ไม่มีปัญหาแล้วเมื่อก่อนเหงื่อไม่ออกตอนนี้ก็เริ่มแบบ เราเริ่มรู้สึกถึงการหมุนเวียนข้างใน เลือดมันไหลเวียนดีเหงื่อออก ดีมากอย่างเช่นเวลาไปดูบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยต้องไปดูไกลๆเดินทางไกลขึ้นสนามบินตื่นตี 4ตี 5อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองเดินไหวขึ้นบันได 3-4 ชั้นก็ไหว รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นขาเขอมันแข็งแรงขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้น
เล่นมาก็จะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นจนได้ระดับหนึ่งแล้วก็หมอก็นัดผ่าตัดหัวใจ เพราะว่าเขาเป็นโรคหัวใจติด3เส้น แล้วตอนนี้ก็ผ่าตัดหัวใจเรียบร้อยแล้วได้เกือบปีหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ก็สุขภาพดีแล้วค่ะ เล่นไทเก๊กได้ทุกชนิดแข็งแรงขึ้นเยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยอาจารย์ได้ละเพราะว่า จากที่เขาป่วยนะเดินไม่ได้เดินไม่ค่อยไหวอ่ะ2 ก้าวนี่เขาก็จะเหนื่อย เพราะเกี่ยวกับว่าหัวใจเขาเส้นเลือดหัวใจตีบ ค่ะ แต่พอเล่นไทเก๊กแล้วก็สุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นหมอว่าต้องไป ฝึกร่างกายให้แข็งแรงแล้วถึงจะมาผ่าตัดได้จน ฝึกมาได้ปีกว่าก็ได้ไปผ่าตัด ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่าเรียบร้อยแล้วสุขภาพดีนะค่ะทุกอย่างดีหมด
ใช่ค่ะสิ่งที่แตกต่างก็คือว่า ถ้าตอนที่ยังไม่ได้เล่นไทเก๊กเนี่ยเวลาเรามีปัญหาหรือว่าปกติทั่วไปเราจะค่อนข้างขี้เกียจจะเคลื่อนไหวร่างกายเพราะว่าปกติจะทำงานอยู่กับโต๊ะใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนสาวออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะเราจะขี้เกียจแม้แต่ป้ายรถเมล์นึงเอ๊ะจะไปดีไม่ดีจะจ้างรถละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นไทเก๊กสิ่งที่พัฒนาก็คือว่าพูดถึงทางร่างกายก่อนนะการที่การเดินเนี่ยเห็นชัดเจนจากที่เราไม่เดินเดินแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเมื่อยขาใช่ไหมคะพอเราเล่นไทเก๊กระยะหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีกำลังอ่ะมันเหมือนเป็นกำลังแฝง หมายถึงว่าเราเดินเนี่ยเราไม่รู้จักเหนื่อย ขาเราเนี่ยไปโดยไม่รู้จักเมื่อย เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะสองก็คือว่า การเขาเรียกอะไรฮะความมั่นคง ในการก้าวเดินในการทรงตัว เนี่ยค่ะจะแตกต่าง
ไทเก๊กมีลักษณะภายนอกที่ดูนุ่มนวล อ่อนโยน ผ่อนคลาย แต่ความจริงแล้วภายในนั้นมีความเข้มแข็งและแข็งแรง ร่างกายจะลื่นไหลต่อเนื่อง สอดประสานไปกับการหายใจ พร้อมทั้งต้องตั้งจิตติดตามการเคลื่อนไหวของร่างกายไปตลอด ทำให้เกิดสมาธิ และเนื่องจากไม่มีการเกร็งของกล้ามเนื้อหรือการออกแรงกระแทก จึงมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บร่างกายได้น้อย เมื่อเทียบกับกีฬาที่ใช้แรงชนิดอื่นๆ ทำให้เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย แม้แต่วัยชราก็ยังสามารถฝึกฝนได้ ประโยชน์ที่ได้รับนอกจากจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ยังสามารถใช้เป็นศิลปะป้องกันตัวได้ หากได้รับการฝึกฝนเพื่อใช้ในการต่อสู้